รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกบ่ายวันที่สบายครับ ที่ผมยืนนี่คือ The Castle ครับ The Castle เนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่องจาก The Shiva Sanctuary ซึ่งเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ ดูจากภาพโดรนเนี่ยอลังการงานสร้างมากครับร่วมพันหน่วยนะครับ The Castle เนี่ยถ้าดูจากภาพ 3D เนี่ยก็ประมาณ 500 หน่วยครับ 480-500 หน่วย คือกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ เริ่มทยอยโอนแล้วนะครับสาระรู้ของคนรักบ้านวันนี้เนี่ยผมจะเล่าตั้งแต่ Day 1นะครับวันแรก ที่ผมมาที่นี่นะครับเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว จากไม่มีอะไรเลยเป็นทุ่งหญ้านะครับที่ The Shiva Sanctuary แล้วก็ Day 1ของที่ The Castle ครับ ครับเชิญเข้ามาข้างในเลยครับข้างในเป็นร้านกาแฟชื่อ The Shiva Wellbeing Cafe ครับเชิญครับ จริงๆแล้วกว่าจะเป็นที่ Shiva Sanctuary กับ Shiva Castle เนี่ยเริ่มจากการที่ผมได้ไปอ่านบทความนะครับ ของดรแดนบิลเดอร์นะครับหนังสือ National Geography นะครับ ดรแดนบิลเดอร์เป็นนักปั่นจักรยานนะครับแข็งแรงมากเลย พูดถึง สถานที่ 5 แห่งในโลกเขาเรียกว่า Blue Zone Blue Zone คือที่ที่คนอายุเฉลี่ยเกิน 100ถึง120 ปี โดยไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยาอะไรนะครับ ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับ ที่โลมาลินดาแคลิฟอร์เนียนะครับ อิคาเรีย ที่กรีซนะครับ แหลมนิโคยาคอสตาริกานะครับซาร์ดิเนียอิตาลีแล้วก็ที่โอกินาวาญี่ปุ่นนะครับผมตั้งคำถามว่า จะมี Blue Zone ที่ 6 ที่เขาใหญ่ได้ไหมนะครับเพราะเขาใหญ่เนี่ย ความแข็งแกร่งของเขาใหญ่คือสภาพธรรมชาตินะครับเป็นมรดกโลกนะครับเขาใหญ่นะครับ ความสูงจากน้ำทะเลประมาณ 400 เมตรนะครับเกือบครึ่งกิโลครับเพราะฉะนั้นความสูงระดับนี้เนี่ยไม่แปลกใจว่าทำไมมีโอโซนอันดับ 7ของโลกนะครับอากาศดีเยี่ยมนะฮะอาหาร ดีเยี่ยมนะครับผักออร์แกนิก อารมณ์ออกกำลังกาย อายุรเวทและอยู่อาศัยดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจ พัฒนาที่นี่นะครับตามแนวคิดของแดนบิลเดอร์นะครับแล้วผมไปอ่านเจออีกครับชนเผ่าชาวฮันสาเนี่ยครับ ฮันสานี่อายุเฉลี่ยประมาณ120 ปีครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่มียืนยาวเนี่ย สามารถเป็นไปได้ทางปฏิบัติจริงๆครับแล้วก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับที่เขาใหญ่ ที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดนะครับ ถ้าใช้ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับจากทางหลวงทางต่างระดับ บางปะอินนะครับ แต่ถ้าใช้รถไฟความเร็วสูงจากบางซื่อครับจตุจักรเนี่ยจะมาถึงปากช่องภายในแค่ 45 นาทีเอง เพราะฉะนั้นที่นี่คือที่ที่ perfect แหละนะครับ ผมเรียนปริญญาเอกทางด้านการวางผัง Regional Resource Planning ผมวิเคราะห์แล้วที่นี่ สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ปลอดจากแผ่นดินไหว ที่เคยเห็นนะครับ เขาใหญ่ไม่เป็นไรเลยนะครับ ในขณะที่กรุงเทพ มันเดเลนะครับ เมปิดอร์นะครับ หลายๆเมืองนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีแผ่นดินไหวอีกแล้วนะครับ ที่ทางเหนือ นะครับ ที่นี่ไม่เป็นไรเขาใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ อากาศโอโซนจากของโลกทำให้ PM 2.5 ไม่มีที่นี่นะครับในทางกรุงเทพเจอหนักมากเหลือเกิน PM 2.5 นะครับ น้ำท่วมแน่นอนงั้นมาถึงอยู่แล้วนะครับ สภาวะอารมณ์ความเครียดต่างๆเนี่ยที่นี่ก็ถือเป็นที่ที่ perfect ตอนนี้หลังจากที่เราตัดสินใจเลือกแล้วนะครับ ผมเริ่ม day one ผมก็มาดูที่ตรงนี้แหละครับ ที่ The Shiva Sanctuary ก่อนนะครับ นั่งสเก็ตบนทุ่งหญ้านะครับตอนนั้นไม่มีอะไรเลยครับ ครับหลับตานึกภาพ day one กว่าจะเป็นชีวา Sanctuary เป็นยังไง Nostalgia เป็นความทรงจำที่แสนสุขของผมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเกิดน้ำท่วมผมก็รู้สึกโอเค ผมตัดสินใจถูกต้องละ พอเกิดภัย PM 2.5 โอเคถูกต้องละพอเกิดแผ่นดินไหว ถูกต้องแล้วนะครับ ที่นี่ถือว่า เราสามารถที่ก็เป็น blue zone ได้นะครับ ไม่แน่นะครับคนนี้อาจจะอยู่เฉลี่ยกัน100 ปีก็ได้นะครับ เพราะถ้าอากาศนี้ครับหลับตา day one ไปดูว่ากว่าจะเป็นชีวา Sanctuary เนี่ย ผมทำอะไรบ้างครับ เป็นความทรงจำที่แสนสุขจริงครับ เชิญครับ วันนี้ผมนัดกับพวกน้องๆไว้ พวกทีมวิศวกรไว้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เชิญนี้ครับ ห้องประชุมอยู่นี่ครับ
โอเค
ผมกับพี่ยิตอยู่ในห้องประชุม
ครับ
ซึ่งเราจะประชุมกันประจำ
อ่า
ในการทำงานก่อสร้างหรืออะไรต่างๆเนี่ย การประชุมสำคัญมากเพราะว่าอย่างน้อยเราจะรู้ว่าจะไปทางไหน
ครับ อืม
จะวางแผนยังไงนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีแบบที่หนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ก็สวยแต่ว่าข้อเสียคือแน่นเกินไปนะครับนี่แบบที่2ละก็ มีความเป็นเมืองมากเกินไป แบบที่3นี่ก็จะมีการแต่งประดับประดา ทั้งเริ่มเยอะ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 นะ
<laughs> มันเริ่ม นะฮะ
แบบที่4ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
และแบบสุดท้ายแบบที่5ซึ่งเป็นแบบที่เราชอบนะฮะคือตัวนี้ แต่ว่าทั้ง5แบบเนี่ย จะถูกคัดกรองโดยระบบการก่อสร้าง ก็คือตัวนี้ครับ
อ๋อที่อาจารย์
แผ่นนี้ครับแผ่นนี้ครับซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวจากห้องประชุมเนี่ยเราจะเข้าไปดูเขาติดตั้งคานตัวนี้
อืมอืม
นะครับ ก็มีพวกน้องๆเนี่ยซึ่งอยู่หน้าไซต์นะครับช่วย
ก็คือเดินไปตามงานตรงตัวนี้นะครับอืม
ดูตัวนี้ครับครับที่ ก็นี่คือ history นะครับ แล้วก็ เริ่มกระบวนการก่อสร้าง นะฮะ
อืม
แล้วก็เข้าไปที่โรงงาน เพราะว่าระบบเราในระบบ
อันนี้
prefabrication
คือจริงๆเป็นระบบแห้ง
เกือบ 100% โรงงานเราอยู่ห่างจากที่เนี่ยไม่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ ที่อาจารย์บอกว่าโอเค
200 โล
อ่า ไม่เท่าไหร่นะอาจารย์นะ
200 โลนะโรงงานเนี่ยแล้วก็เราก็ต้องไปที่โรงงานนะฮะ
นะ ครับ
ไปดูกระบวนการผลิตที่โรงงานแล้วก็ส่งมา เพราะผมเชื่อว่าการก่อสร้างในอนาคตเนี่ย ท่านจะชอบหรือไม่ก็ตาม ระบบสำเร็จรูปต้องมา ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปดูการขึ้นคานรับพื้นชั้น
หน้างานจริงๆ
3 นะครับซึ่งจริงๆเราเห็นในชั้น1แล้วนะฮะเราเห็นจุดอ่อนในชั้น1แล้วเราก็แก้ไป
ครับ อืม ครับ
น้องๆเขาจะมาช่วยคิดว่ามันจะแก้ไงให้ดีขึ้น
อ่าอ่า
นะครับและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยว สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ครับ
เดี๋ยวผมกับน้องๆเนี่ย
อืม
จะเข้าไป
ดูหน้างาน
ดูหน้างานกันนะครับแล้ว
ว่าโอเคเขายกคานยังไงขึ้นยังไงนะ
ครับแล้วก็เพื่อจะเอาข้อมูลพวกนี้เอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นอีก
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูหน้างานเลยเนาะครับ ครับชีวาแซงก็ พิสูจน์ตัวเองครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะก้าวสู่ Blue Zone ได้นะครับจากรูปด้วยที่เขามีอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม มีทั้งขายขาดและการลงทุนครับมีทั้ง ชีวาชาเล่ครับตอนนี้ขายดีมากเลยบ้านสวยมากเลยครับจะโซเอาแล้วเหลือไม่กี่หลังสองสามหลังก็หมดแล้วนะครับ มีแปลงผักออร์แกนิกขนาด9ไร่นะครับที่นั่นเราปลูกทุกอย่างเราทานได้ เราทานได้เราปลูกได้ครับ เรามีชีวเวชนะครับศูนย์วิชาฟื้นไฟชะลอวัยนะครับมีทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์ปัจจุบันนะครับเรามี sport club นะครับมี สระว่ายน้ำมีอบซาวน่ามีออกกำลังกายในน้ำครับเรามีชีวาเรเจนนะครับมีดนตรีกวีศิลปะนะครับเรามีชีวาแกลเลอรี่แล้วก็ที่เป็นงานแสดงภาพศิลปะของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับรวมถึงชีวธรรมธารานะครับ โรงเรียนที่ซ้อนกันอย่างซับซ้อนครับ ก็ทำให้ที่นี่กลายเป็น Talk of the Town แล้วกันนะครับเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเมืองสุภาวะดีที่มีอยู่จริงนะครับทุกครั้งที่ผมดูจากภาพโดรนเนี่ย หัวใจพองโตครับว่า เราเข้าใกล้ Blue Zone เข้าทุกขณะแล้วนะครับ หลังจากที่เราเสร็จโครงการที่เดอะชีวาแซงจูรี่ 100% แล้วนะครับ ตอนนี้ย้ำนะฮะ เรามีขนาดเป็น wellness center นะครับ well-being center ที่ใหญ่สุดละในเขาใหญ่ประมาณ 1,025 หน่วยนะครับ เป็นโครงการมีมูลค่ารวมแล้วประมาณเกือบ 200 ล้านนะครับ เราได้ก้าวต่อไปมาที่พี่อัศวินนี่นะครับ เรียกว่า The Shiva Castle นะครับ ผมหลับตานึกถึง Day One ตอนที่เราเริ่มออกแบบ Shiva Castle นะครับเราต้องทำภาพ 3D ก่อนนะครับ ภาพ 3 มิติก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เดินตามกระบวนการของผมคือน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ ผมก็เชิญหลาย ๆ คนนะครับ มาเป็น testimonial นะครับ ไปฟังความคิดเห็นของคนเหล่านี้ครับ รวมถึงไปดูกระบวนการก่อสร้างของ The Shiva Castle ครับ ซึ่งภายในแค่ 2 ปี โครงการนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ อาคารหลังแรกเสร็จสมบูรณ์แล้วโฉนดออกแล้วนะครับทยอยโอนแล้วนะครับ เริ่มโอนแล้วเริ่มคนย้ายเข้านะครับหลังที่ 2 3 4 ครับ ที่นี่เราใช้ระบบการก่อสร้างที่เร็วมาก ๆ เลย เรียกระบบ prefabricate นะครับ เป็นความมหัศจรรย์ของกระบวนการลงทุน real estate นะครับ ซึ่งผมใช้ประสบการณ์ 45 ปี เอามาใช้ที่นี่ครับ ครับไปดูวัน day one เบื้องหลังเบื้องลึกของ The Shiva Castle นะครับปราสาทสไตล์อังกฤษอังกฤษอย่างนี้ครับอัศวินนะครับเขาเป็นยังไงครับหลับตานึกภาพทีไรก็ยิ้มมีความสุขมากๆเลยครับไปชมกันครับ
Darren, how are you doing?
Hey, just fine.
Thank you for coming, right?
Thank you. Good to be here.
This building is four-story, right? Inside is a
Sure.
art gallery.
Okay.
Gallery space for designers, architects, engineers, interior design, right? And at the moment we launch a new project we call the Castle, right? Okay,
Okay.
come in.
Sure.
It's a gallery. It show what's going on in the next project, right? You see design and this is a bird eye view, the whole stuff. What do you think?
These are the current projects that you have going on right now? Wow, this is nice.
Yeah.
This is nice. I noticed, is this where we are now? This is the Chiva, right?
Yeah, Shiva Sanctuary. We prepare to move to the other new one, right?
To the next project.
Yeah,
Yeah.
very, very close to here, only 1-2 minute drive. Yeah. And this is we call the castle.
I have driven past this
Yeah.
project site on the highway.
And this is the main gate, main entrance.
Oh, nice. So this is more for tourism, tourist.
No.
It's still for Thai mainly, but
Yeah, for yeah.
someone like myself from the United States, we could come and enjoy also.
You have to be a member.
Have to be a member.
Yeah.
Oh, okay, okay,
You need to have a friend here,
okay,
and they invite you to the properties, right?
okay, okay, okay.
Yeah. What is your opinion? Straightforward.
Straightforward.
It's almost as if you are building cities.
Yeah.
This is a small city. I would not even call this a resort.
Mm.
This is
Yeah.
a sanctuary city.
Sanctuary.
I've
Yeah.
never seen anything like this, really.
Mm-hmm.
I think it's the first of its kind,
Mm-hmm.
and I think it's a great idea.
Mm-hmm.
It seems to be a safe place for people to come with their family, to relax, to get away from the city,
Mm. Right. Okay.
to have an enjoyable maybe a weekend, or to live here.
Mm-hmm.
You know, I think it's a wonderful idea. I
Mm.
believe it's going to be very successful. I think people are looking for an opportunity to get out of the city, is my opinion.
Yeah. Mm. Yeah. Okay, Darren, thank you coming. กำลังเดินมาบนเนินที่เป็นเนินเขา
ครับนี่เขาก็ไล่ขึ้นมาแล้ว
นะเราก็จะเห็นทิวเขาโดยรอบนะฮะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของ English Pub
อ๋อมุมนี้ใช่ไหมอาจารย์
Pub สไตล์อังกฤษเลยครับ
อ่า
Take view 210 องศานะครับ
โอ้โหอาจารย์
ลม
แจ่มเลยนะเนี่ย
เอื่อยๆนะครับ ก็เป็นที่ ผ่อนคลายนะครับความเครียด
อ่า
ออฟฟิศซินโดรมนะฮะปัญหา
อาจารย์กลับมาระบายที่นี่ซะ
ทุกอย่าง ใช่ครับ ก็ เป็นบ้านหลังที่สอง
ครับ
สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับ อย่างที่เห็น
อย่างสมมติว่าผมมีหมาเงี้ยผมก็เข้าในบริเวณได้เลยจ้ะโอ้เยี่ยมเลยจ้ะ
ได้ครับ ก็จะมีถ้าหมาตัวใหญ่ก็มีกรงให้อยู่ครับ
อ่า
คือก็จะมีอีก section หนึ่งที่เรียกว่าเป็น mini zoo นะ
ครับ
มีแกะ มีแพะ
อืมแกะแพะเรามีอยู่แล้ว
มีพวก กวางเนี่ยฮะที่เป็น
ครับ
สัตว์เลี้ยงซึ่ง ไม่ธรรมดาแก่เด็กนะครับ
โอ้ที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ
ครับ
อาหารอากาศ นะฮะ
อารมณ์ ออกกำลังกาย
ทุกอย่างเลยนะ
อายุรเวชมีหมอด้วย นะครับ
เพื่อนบ้านนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมได้ข่าวว่าตอนนี้คนจองเยอะเลยนะอาจารย์
ก็เยอะแล้วเยอะ
แฟนๆต้องรีบๆหน่อยแล้วนะ <laughs> นะฮะแต่จริงๆแล้วทำเลสถานที่นี่เยี่ยมเลยนะ
ครับ
อาจารย์ แล้วผมขับรถมาวันนี้นะฮะ ไม่นาน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวถ้ามอเตอร์เวย์เปิดจะเร็วกว่านี้อีก
ประมาณ ก็ชั่วโมงกว่า
ครับ
ถ้าปกติก็ประมาณ2 ชั่วโมงแต่พอมอเตอร์เปิดเนี่ย ก็มาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง นะแต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเปิดให้บริการ 45 นาที
45 นาที
ถึงปากช่องนะฮะประมาณนี้อีก15 นาทีก็มาชั่วโมงหนึ่ง
10 ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่คุณมาสัมผัสกับความสุขทุกอย่างเลยนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จากสภาวะมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤตที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรักนี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุนท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์เขาใหญ่แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดให้ลงทุนแล้ววันนี้จองสิทธิ์เป็นเจ้าของทันทีจากราคายูนิตละ 1,690,000 บาทเหลือเพียง 333,000 บาทเท่านั้นจำง่ายๆกับแคมเปญสุดว้าวลงทุน 3 ห้องจ่ายเพียงล้านเดียวสนใจสอบถามโทร 064 524 5709 เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูแห่งใหม่ แหล่งธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก